ตำรับยาที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่ามีใช้กันมานานมากจริง ๆ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลยทีเดียว
ครับ ใช่ครับ เป็นตำรับยาเก่าแก่มากครับ
วันนี้เราก็เลยอยากจะมาทำความเข้าใจกันค่ะว่า ตรีผลาเนี่ยจริง ๆ แล้วคืออะไรสรรพคุณดั้งเดิมเขาว่ายังไง แล้วก็งานวิจัยสมัยใหม่ที่บทความพูดถึงโดยเฉพาะเรื่องลดไขมันเนี่ยนะคะ มันเป็นยังไงบ้างสอดคล้องกันไหม
ครับผม ก็ตรีผลาชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ ตรีคือ 3 ผลาก็คือผลไม้ ก็คือผลไม้ 3 อย่าง มีสมอไทย สมอพิเภก แล้วก็มะขามป้อมครับ ในมุมมองแพทย์แผนไทยโบราณอย่างที่บทความระบุไว้เลยตำรับเนี้ยเขาใช้เรียกว่าปรับธาตุครับ โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อน เพื่อให้ร่างกายมันเกิดความสมดุล
ปรับธาตุน่าสนใจค่ะ การปรับธาตุนี่คือยังไงคะ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะ
ก็คือการดูแลกลไกพื้นฐานในร่างกายเรานี่แหละครับ ให้มันทำงานสัมพันธ์กันได้ดี ไม่มากไปไม่น้อยไปให้มันสมดุลกันครับ
อ๋อค่ะ แล้วการที่ต้องเป็นผลไม้3ตัวนี้ สมอไทย สมอพิเภกมะขามป้อมเนี่ยค่ะ มันมีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษไหมคะทำไมต้อง3ตัวนี้รวมกัน
ครับ แต่ละตัวเขามีรสชาติมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ส่งเสริมกันพอดี อย่างตัวแรกสมอไทย บทความบอกว่ารสจะออกเปรี้ยว ฝาด ขมนิดๆ ตัวนี้เด่นเรื่องช่วยระบายอ่อนๆ แก้ท้องผูก แก้ไอ เจ็บคอ แล้วก็ช่วยระบายพิษไข้ บำรุงน้ำดี แถมยังช่วยสมานแผลในกระเพาะได้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนตัวที่ 2 สมอพิเภกรสก็จะคล้ายๆกัน เปรี้ยว ฝาด แต่มีหวานเข้ามาด้วย ก็ช่วยระบายเหมือนกัน แต่จะเน้นไปทางบำรุงธาตุแก้เสมหะ แล้วผลดิบผลสุกก็ให้ผลต่างกันนิดหน่อย คือผลห่ามๆมีน้ำมันช่วยถ่าย ส่วนผลสุกเนี่ยจะช่วยเรื่องน้ำดี ระบบย่อย
ค่ะค่ะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายมะขามป้อม อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคย เด่นมากเรื่องวิตามินซีสูง รสก็เปรี้ยว ฝาดขม ตัวนี้จะเน้นแก้ไอ ขับเสมหะ แก้ร้อนใน สมานแผลในปากในคอได้ดี พอเอามารวมกันมันก็เลยเป็นการเสริมฤทธิ์กัน แล้วก็ปรับสมดุล ไม่ให้ยาออกฤทธิ์แรงไปทางใดทางหนึ่งเกินไปครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ได้มองแค่สรรพคุณเดี่ยวๆ แต่เป็นการทำงานร่วมกันเพื่อปรับสมดุลโดยรวมของร่างกาย ซึ่งในบทความก็ยังชี้ด้วยนะคะว่า มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีฤทธิ์ต้านหรือยับยั้งเซลล์มะเร็ง เป็นยาอายุวัฒนะบำรุงร่างกายด้วย
ใช่ครับ มุมมองดั้งเดิมคือเน้นการดูแลแบบองค์รวมเลย บำรุงร่างกายช่วยเรื่องขับถ่ายให้เป็นปกติ ซึ่งพอระบบขับถ่ายดี มันก็เชื่อมโยงกับสุขภาพโดยรวมที่ดีในระยะยาว ทีนี้พอมายุคปัจจุบันมีงานวิจัยสมัยใหม่เข้ามาศึกษา ก็พบเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับการลดไขมัน อย่างที่บทความพูดถึงนะครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก บทความเขาอ้างถึงงานวิจัยหลายชิ้นเลยนะคะ ทั้งในห้องปฏิบัติการ ในสัตว์ทดลองแล้วก็ในมนุษย์ด้วย ซึ่งผลก็ไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ มีการทดลองหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาให้กลุ่มตัวอย่างรับประทานตรีผลาวันละ 1,000 มิลลิกรัมติดต่อกัน 1 เดือนนะครับ
1 เดือนนะคะ
ครับ ผลตรวจเลือดออกมาพบว่าค่าไตรกลีเซอไรด์และก็ LDL หรือที่เราเรียกว่าไขมันไม่ดีเนี่ยนะครับ รวมถึงคอเลสเตอรอลรวมด้วย มันลดลงอย่างชัดเจนเลย ลดลงแบบมีนัยสำคัญทางสถิติครับ
โห ลดลงชัดเจนเลย การที่ไขมันพวกนี้ลดลงมันสำคัญกับสุขภาพเรายังไงบ้างคะ
โอสำคัญมากเลยครับ โดยเฉพาะกับสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด เพราะว่าการมีไขมันพวกนี้สูงๆเนี่ย มันเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญเลยนะครับ ของพวกโรคเรื้อรังต่างๆ ทั้งโรคหัวใจ เส้นเลือดสมอง การที่ตรีผลาอาจจะช่วยลดตรงนี้ได้ ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าจับตามองมาก แต่ว่าในบทความเขาก็เตือนเรื่องผลข้างเคียงไว้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เห็นบอกว่าอาจจะทำให้มีอาการถ่ายเหลวได้บ้างใช่ไหมคะ
ครับ เพราะว่าสมุนไพรทั้ง 3 ตัวก็มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไร แล้วก็ในการศึกษานั้นที่เขาทำกัน ไม่พบรายงานความเป็นพิษต่อตับหรือไตนะครับ
อือหือ
ไม่ใช่อาหารเสริมที่เราจะกินเล่น ๆ ได้ทุกวัน การจะทานต่อเนื่องนานๆเนี่ยควรปรึกษาแพทย์แผนไทยก่อนจะดีที่สุด เพราะมันอาจจะมีผลต่อระบบขับถ่ายในระยะยาวได้
เป็นข้อควรระวังที่สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่บทความเน้นย้ำมากๆเลยก็คือ จริง ๆ แล้วหัวใจหลักสำคัญที่สุดก็ยังเป็นเรื่องอาหารการกินอยู่ดี การทานอาหารให้เป็นยา แล้วก็ระมัดระวังสิ่งที่เราทานเข้าไป เพราะสาเหตุหลักๆ ของไขมันในเลือดสูงเนี่ย มันก็มาจากการกินของเราเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ สมุนไพรอาจจะเป็นตัวช่วยที่ดีได้ แต่ว่าการปรับพฤติกรรมพื้นฐานของเรา โดยเฉพาะเรื่องอาหารเนี่ยสำคัญที่สุดจริง
ถ้าให้สรุปสั้นๆ ก็คือ ตรีผลาเป็นตำรับยาจากผลไม้ 3 ชนิดที่ใช้มาแต่โบราณเลย เพื่อปรับสมดุลร่างกาย ช่วยการย่อย แล้วก็ดูแลสุขภาพโดยรวม ซึ่งงานวิจัยยุคใหม่ก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันมีศักยภาพในการช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้ด้วย
ๆ ครับ สรุปได้ดีเลยครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่า ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้เสมอ โดยเฉพาะถ้าจะใช้ต่อเนื่อง แล้วก็พื้นฐานสำคัญที่สุดก็คือ การปรับเรื่องอาหารการกินของเรานี่แหละครับ
ค่ะ แล้วก็มีมุมมองปิดท้ายที่บทความทิ้งไว้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือเรื่องบทบาทดั้งเดิมของตรีผลาในการปรับสมดุลธาตุ ลองคิดดูนะคะว่าวิถีชีวิตยุคปัจจุบันของเราเนี่ยมันสร้างความไม่สมดุลให้ร่างกายเยอะมากเลย ทั้งเรื่องอาหาร การนอน ความเครียดต่างๆ
จริงครับ
การที่เราลองกลับไปทำความเข้าใจแนวคิดเรื่องสมดุล แบบแพทย์แผนไทย หรือแบบโบราณเนี่ยอาจจะให้มุมมองใหม่ๆ ในการจัดการกับปัญหาสุขภาพยุคใหม่อย่างไขมันในเลือดสูงก็ได้นะคะ คืออาจจะไม่ได้มองแค่ว่าต้องลดตัวเลขผลเลือดอย่างเดียว แต่ไปมองที่ต้นเหตุของความไม่สมดุลนั้นๆ เลย ก็น่าสนใจดีค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อยอดมากครับ การมองที่รากฐานของสุขภาพแบบองค์รวม